สวัสดีค่ะ แดดเปรี้ยงๆนะทุกคน อืม เรามาเอาสิ่งนี้กัน นะ ปีนี้ยังไม่ได้กินสักครั้งนะ มันจะไข่ไหม เจ้าแง่เบิ่งมันไข่อยู่บ่เออเนาะเจ้าก็ได้ เก่งเถอะนะเฮ้ยคือไม่ยายมันครบเถอะเนาะ นักเลงมากนะพ่อแทน ไข่ไหมไข่ไหม ไม่ใช่มีแต่ตัวมดว่ะ มีแต่ตัวมดไม่มีไข่มดว่ะ อู้รังนี่ใหญ่มากนะพ่อเนาะ เต็มกระมังเลยทุกคน ถ้ามันไข่เนี่ยโหสุดยอด โอ้ไข่เล็กๆ เอาไปใส่อมขี้เหล็ก ใส่ไปแกงขี้เหล็กกัน เออไข่เยอะพอฮะแต่มันไข่ ไข่น้อย มันไข่ไข่ข้าวเป็น ไข่เป็นตัวมดนะทุกคน มันก็เลยไข่ไม่โต ปีนี้คือฝน ฝนแรงเนาะ ปกติแล้วหน้านี้ไข่มดแดงมันจะไข่ใหญ่แล้ว ไข่โตแล้ว แต่นี่มัน แล้งไม่มีน้ำมาเลี้ยง ป๊อด ตัวมดนี่เป็นแสนตัวพุ่นบ่นะ เล่นกับมดต้องเต้นระบำไปด้วยนะทุกคน ไม่งั้นมันจะกัดเรา โอ้แม่มันทั้งหลายพอเอ้ย ไข่มันเล็กๆอยู่เนาะ ไข่ก็เป็น ไม่เก่งจริงบ่ได้เด้อเอาไข่มดแดง อันนี้เราธรรมชาตินะ เราจะไม่ใส่แป้งนะทุกคน ถ้าใส่แป้งในขามันจะหลุด แล้วมันก็จะทำให้ตัวมดนะตาย เราใส่อันนี้นะเดี๋ยวมันก็เดินเห็นไหมเนี่ย โยเยะโยเยะเลย หืม ปลาแดกก็ได้ปลาแดกต้มแล้วเพราะมันไม่ได้ปลาแดกอันนั้นได้ ไม่มีปลาร้าตอนนะ ว่าเขาไม่กินปลาแดกปลาแดกดิบ อ่ะโอ๊ย จะไม่ได้ไปตำบ่ มันหลายโพดดิ มันเยอะเกินไป เอาปล่อยให้เขาไปไปทำรังใหม่นะ เจ้ามดแดง ชนิดประพุนไม่เหยมันอยู่เด็ดนะมันไม่ตายบ่
มันก็ตายมันก็ขึ้น
มันยังขึ้นบ่
ขึ้นไป
โอ้ถ้ามันไข่โตเนี่ยเยอะเลยเนาะ มันไข่เล็กๆนิดเดียว มันออกกระแม่มาแล้วไปกับตัวมดมาแล้ว หลายขนาด ตัวมดเป็นแสนหมดนี่ ไข่มันไปกับตัวแม่หมดแล้ว เออเออเออ
หนูแห้งขาวแล้ว โอ้ยังอะทำ นุ่นก็น่าว่ามันกินมื้อละบ่หนูท้องขาวท้องดำอยู่นี่
มันก็ ขาหมูมันก็อ้าว
เมื่อนั้นน่ะเอาก็เล็บไปอยู่แล้วมี
อาจจะคิดมีเฮือไปบ่าเท่าไปซื้อพอมันหวานเนาะ
รุ่นนี้มันจะเป็นตัวมดไปเลยนะทุกคนนี่
ต้องข้อไปกิน
ปัญญาค่าก็เห็นมันกัดปัญญาค่าแล้วกันคือนะ
บ่
อืม
ไปซื้ออยู่แล้วนะ ก็ ก็ไปซื้อเขาแต่
เจอให้อัน มักเตยตอนนั้นนะ
มัน
มันกัดแล้วก็
เดือข้าวเห็นเป็นนางเมืองมันทำอ่อยมันวินทำสลามตับอุ่มโน่ถึงหัวหายนะ
เห็นมันกัดหญ้าค่าน่ะนะทางมันกัด
ทำแล้วไปยิ่งโลดหนูแดงหนูดับ
ไข่ยังไม่โตเลย
น้อม เจ้าก็แล้วไหวเนาะนาง
โตบักไงเหรอคือรถป้าหนูก็เลยบ่คือไงแท้ว่ะ
ที่กินมันที่กินข้าวเจ๊เจ๊ร้านเธอมันก็แล้วตีไฟเลย
งานในสูบัดนี้นะ
เดี๋ยวตอนนี้ มันก็ถีจะพูดเขาไม่กินกันหุ้นไว้ได้หายปูเด็ดตอน
อื
เขาไม่กินแล้วเอาขึ้นไปผือ เขาไม่กิน
อืม
ส้มขนาดบ่แย้ม
เห็นไหม
ต้มเป็นส้มตับไหมเขาไปยื่นมาเขากินไปได้ต้ม
ส้มนะ จ้อยเฮ็ดน่ะ ขนาดแม่เพชรคือมื้อนั้นบ่เพชร
นะแบบไปได้
แซ่บดู
คือเดียวบ่
โคนนะครับ ไปได้โคนเลย
มันยังไม่ฟาด
เออนี่ไปได้โคนนี่ไปได้
น้อยแล้วมีแห่งมีฟาด
ไปได้กระเดือดนี่ละไอ้สมเอามือ
แต่น้อยๆน่ะ
คือ
ปลา
อย่าแข็ง
จะนอนถูเอ้ย
ปลาไม่เอาปลานิ่มมันปลา
เอ้ย โห
จริงนัดไปทางนู้น
จักอยู่ในรถบ่
เยอะเข้มเหรอเออ
เข้ม
นั่นโอ้ยมากินแมงอยู่
กินเลยเข้มหรือว่าอย่างนี้มาล้าง
มันเข้ม ฮะ
ล้างสภาพเออมาหมก มาไปกินแล้วไปกินนะ
มันกินแม่เมงเนี่ย
นะ
กินเมี่ยงแล้วก็ลุยงานเลยฮะ
ไม่เอาเหล้าบ่ แต่เด้อตัดรับมันท่าได้สนนะเด้อเพื่อนเอาเนี่ยไปบ่แต่หัวปีเว้นเอาไว้นี่
เฮ้ยแต่ถูกก็ขึ้นล่ะ
อีบ้ามาตัดเมื่อได้วะนี่ไม่ได้เอาเว้นเธอได้ตัดหาดเครื่องหาดเครื่องไปถอนไปถอนได้วะ นี่จะไปเย็บไว้เถอะ
เขาก็ลืมน้ำมัน
เมี่ยงมักมี่น้อย
องค์กรไปเย็บมันก็ยังตัดลำก้น
ขนุนน้อย
ลืมน้ำมันมาที่งัดแบ่งนั้น
เพื่อจัดการมาก้น หลายที่ของคือหลายๆแน่ว่ะ น้ำอยู่ซ้ายเขาประเทศน้ำลอยนี่มันเบะเข้าจนว่าจะเขาสอบ
เออ
มีคอยบ่เรา คือจนว่าตานมาแน่รถเลนหูคิดหูขี้มาผู้ว่า
อืม ความ
คือหน่อยกระโดด
มากินข้าวแม่นน
ยานของมันลง
<laughs> เอาบาบเนาะ
น่าโดน
มัน เชื่อบุกชูรอีมันเข้ม มันเชื่อบ่ได้หลายโพด
ติดปีไม่จากบ่ โอ้ยพี่บ้าเนาะ